บีเอ็มสายเปย์
อี พี หนึ่งเนี่ยรู้เลย
รู้เลยรู้เลย
รู้ว่ารู้ว่ารู้ว่าพีคแน่
รู้ว่าไม่เปย์
เมื่อกี้สิงดูมาแล้ว
อ๋อ
พีคมาก
พีคแบบ พีคแบบไหนเนี่ย
พีค
พีคแบบ
ไม่รู้ในแง่ไหนเหมือนกัน ไม่บอก บอกเลยว่าพีคจริงครับ
แค่แค่ trailer ปล่อยมาหกแสนกว่าวิวแล้ว trailer ปล่อยหกแสนกว่าวิวแล้ว
จริงเหรอ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ดูเหมือนกัน
จริง
ไม่ร้องไห้หรอ อย่าทำร้ายกันเลยเฮีย
เออเรียน
Singto เป็นเพลงไปไหมอ่ะ
ไอ้คำ
A B C
ที่บอกว่าไปเรียนแล้วพีคมากคือยังไงอ่ะ
พีคมากคือแตะไม่ถึงเลยตังโน้ต
มันต้องใช้เวลา
เดี๋ยวก็แกงเดี๋ยวก็แกง
ดำน้ำ ซื้อ
ผ่านครับอันนี้มุกนี้ผ่านครับ รู้สึกเจ็บ จริงๆต่อให้มีเนื้อวางอยู่ตรงหน้าสิงก็สามารถดำน้ำได้ ก็เหมือนกับถือถือเนื้ออยู่ในมืออย่างเงี้ยครับก็สามารถดำน้ำได้ ใช่สามารถเปลี่ยนได้
สิงห์ลองใช้วิธีนี้ดิขึ้นตรงลงเป๊ะตรงกลางเละช่างมัน
หลังๆเริ่มจะเริ่มจะแบบ ถั่วมันงาถั่วมันงาถั่วมันงา งำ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  เลย
งับให้ทันก็พอแล้ว
เออเพลงอะไรมาความลับในใจก็ได้ครับ ก็ ความลับ
โอ้พีคตก
ใช่ครับมันเป็นการ improvise เอง
อ๋อ
อย่าเรียกดำน้ำครับเรียกว่า sea view
ซีวิวคือว่าอะไร
ไม่รู้ครับตอนเด็กๆตอนเด็กๆเวลาร้องเพลงดำน้ำแล้วแม่จะบอกว่า sea view อีกแล้ว
ก็ก็ดำน้ำนั่นแหละ
sea view เหมือนกับ
ลง มองผ่านวิวในทะเล ก็ดำน้ำนั่นแหละ
ไม่เคยรู้เลยว่ามันหมายความว่ายังไงแต่ว่าก็ใช้มาตลอด เอาจริงๆอยากให้ดู อี พี แรกก่อนนะครับ แล้วก็จะพีคมากๆ
จะพีคมากๆ
นี่ พีคในแบบไหนอ่ะ
ไม่รู้ว่ามันบวกหรือลบอ่ะ
บวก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 
บวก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 
เดี๋ยวเดี๋ยวมันซีรีส์ช่วง prime time คงไม่ขนาดนั้นมั้ง สองทุ่ม
อาจจะไม่ได้
เดี๋ยวพูด
ได้ครับ ได้
ระวังเออระวังคนเดินเข้าออก จัดกระเป๋ายัง
นะ
นึกแล้ว หนาวนะ
หนาวนะ
เอาตัวไปโชว์
กลางคืนโชว์ตัวไงโชว์ตัวโชว์ตัวโอ้ ภูมิใจเมนนี้กลางคืนหนาวนะมีไรกลางคืนกลางคืนหนาว
ไลฟ์กลางคืนเหรอครับอ่า น่า
สองทุ่ม
อยู่ในตึกไม่น่าจะ
อ้าวเขาออกไปเดินเที่ยวไม่ใช่เหรอ
เอาใช่เหรอครับ
เอ้า เขาเป็นไลฟ์เที่ยวเลยนะนี่รู้อะไรเอ้า
เออเคยรู้อะไรบ้าง บางครั้งบางครั้งพี่เจมส์ส่งข้อมูลมาให้แล้ว เลื่อนหายขึ้นไปข้างบนเลย ยังไม่ทันได้อ่าน ยังไม่ทันได้อ่านงานต่อต่อไปมาเลย
โอ้พระคุณเออกระเป๋ายังอยู่เหมือนเดิม
กระเป๋าต้องไปเดิมสิครับอุตส่าห์ซื้อมา ของข้างใน
เอาออกมาซักยัง
ซักแล้ว
เออสิงปีเตอร์ไปถึงไหนแล้ว
ปีเตอร์ไม่ตาย
เหรอทำ
เออมัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
จับจิต
จับกินไปแล้ว
คือความพีคมันคือสิ่งอะซื้อ
เยอะที่ดัก
สเปรย์มาเดี๋ยวคือแบบจะอยู่ร่วมโลกกันเอ้ยอยู่ร่วมห้องกันไม่ได้
แล้วฉีดโดนมันไหม
ไม่โดน
มันไม่ตายหรอกสเปรย์อะ
ก็คือแบบเหมือนมันรู้อะครับเปิดประตูห้องเข้ามามันบินไปเลย
ดีมันบินไปเลยไม่บินใส่หน้า
ไม่บินบินมาอยู่ตรงประตูอะครับ
ไม่ปีเตอร์บินคือพีคสุดแล้วพีคมาก จิ้งจกไม่พูด
โดนปีเตอร์กินมาแล้วมั้งครับเนี่ย หายไปแล้ว หายไปแล้ว
จิ้งจกมันจะกินปีเตอร์นะ
โอ้โหถ้าตัวมันเล็ก
มันไม่มันโตแล้วมั้ง
หัวแมงสาบยังใหญ่กว่าจิ้งจก
ไม่ทราบหรืออะไรอ่ะ
แล้วตัวใหญ่มากแล้วแล้วแล้วมาเล่นละครตบตาสิง
ยังไงอ่ะอธิบาย
ยังไงยังไงอธิบาย
ก็ ตอนนั้นอ่ะคือมือข้างหนึ่งถือสเปรย์มือข้างหนึ่งถือมือถือแล้วไม่มีอะไรเขี่ยให้มันออกออกนอกห้องนะครับก็แกล้งทำแบบฉีดสเปรย์เบาๆแบบให้แบบไล่ไล่ไล่อ่ะ มันก็บินออกนอกห้องไป แล้วมันก็ไปหงายท้องอยู่ข้างหน้าห้อง
เขาเรียกแกล้งตาย
แล้วสิ่งก็แบบเฮ้ย นิดเดียวเองนะ
เออ
มันแกล้งตาย
มันเล่นใหญ่เนาะ
สิ่งก็แบบอ่าและบาปแล้ว โอ้โหสิ่งเห็นมันนิ่งสิ่งก็ไปหยิบไม้กวาดมา แล้วก็เป็นแบบในคลิปอะครับ
ไปเขี่ย
จิ้ม จิ้มพอมันคว่ำมาได้ปุ๊บมันก็วิ่งมาหาเลย
นึกว่าเล่นด้วยไง
มันนึกว่าเล่นด้วยมั้ง
มันนึกว่าเล่นด้วย
ตัวนี้สิ่งเห็นนะถ้าสิ่งสิ่งเห็นตัวใหญ่มากก็เลยไม่ฉีดในห้อง ถ้าเกิดว่ามีตัวที่สิ่งไม่เห็นแล้วสิ่งสิ่งฉีดในห้องสิ่งถือว่าสิ่งไม่บาปนะ
<laughs>
เออเลี้ยงไว้ดิ จะได้ไม่เหงา
คือสัตว์ชนิดเดียวที่อยู่ร่วมโลกกันไม่ได้ ร่วมโลกได้นะครับอยู่ร่วมห้องกันไม่ได้ คือยุงบินผ่านสิงยังคิดว่ามันแมงสาบเลย
หลอดว่าเดี๋ยวกลางคืนมันไต่เนาะ
หลอนมากนะ
ไม่ไม่มี ไม่มีเสียงและคาดเดาทิศทางไม่ได้ด้วย
ใช่
คือจริงๆมันมีประวัติกับแมงสาบครับก็เลยกลัวมากคือเมื่อก่อนไม่กลัวขนาดนี้ เหมือนกับว่าเมื่อก่อนอ่ะยังยังแบบกล้าไล่กล้าจับแล้วมีครั้งหนึ่งแม่ให้ไปไล่แมงสาบจับแมงสาบไปทิ้งอะไรเงี้ย มันอยู่ข้างบน
อ่า
ถึงเอาไม้มาเขี่ยเขี่ยเฉยๆอะ
แล้วก็พืบ
แล้วมันก็บิน แล้วมองตามไปเรื่อยๆสักพักหาไม่เจอ แล้วก็อยู่ๆก็มาตกอยู่หลังคอ และความที่มันตกหลังคออะเวลาคนเรามันอะไรมาโดนหลังคอเราแล้วทำเงี้ย
แล้วมันก็จะ เละเลยใช่ไหมเดี๋ยวมีซาวไหม เละติดหลังคอใช่
ใส่แขน
แสดงว่า
ตั้งแต่นั้นน่ะยอมอ่ะ
เขาเรียกว่า
มันไม่โอเคมาก
ทุกคนกินเป็นเสียงเดียวกันว่าอี
ๆขนลุกมากเลยนะแบบว่า
คือหลังคอที่พี่พี่พี่คือแบบมือไปด้านหลังอ่ะคือแค่มือก็พีคแล้วอ่ะที่หลังคอ
เวลาอะไรมันตกหลังคอเราก็แบบไม่เอามือก็เงี้ยไว้ก่อน
พีค ไม่ปกติเราจะปัดนะเราไม่ทำอย่างนี้นะเราจะปัดนะเราจะไม่ทำอย่างนี้
ไม่ด้วยความที่มือเราแบบว่าถือของแบบ
อ๋อถือของไม่ว่าง
ถือถือของอยู่ไงครับแล้วแบบ
โอ้ยเละ
บางบางคนแบบอาจจะอย่างเงี้ยแบบไล่พยายามไล่ออกไปเฉยๆแค่นั้นหรือว่าดูว่าเอ้ยอะไร
อันนี้ปึ๊ด เออ
อุ้ยเพลงอีอีดังมาก
มีใครแปลให้แฟนคลับจีนฟังไหม ไปเรื่องอื่นเถอะ
มุกเนาะผมว่าคนมุก ตอนนี้เหรอครับ ตอนมี Apple ก็ก็ก็ดีทุกอย่างดีครับ ตอน Apple ไปเหมือนเหมือน คนมีความรู้ที่สุดในกลุ่มหายไป
มีความมึนๆกันอยู่สองคน